ท่านนิพนธ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณถนอมครับ คุณจิมมี่ครับ
ไปลุย
ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ
ตรงไหนมาบ้างครับท่านครับ
เมื่อวานผมลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ไปตั้งแต่ ที่มูโนะซึ่งถือว่า2 เดือนที่แล้วมูโนะนี่ก็ท่วมครั้งหนึ่งแล้วนะครับผนังกั้นน้ำแตก
ใช่ใช่ครับตรงกูโบนะครับท่านนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคราวที่แล้วที่ผมไปนี่น้ำยังไม่ท่วมกูโบแต่ว่าเมื่อวานเนี่ย
ครับ
น้ำสูงกว่าคันกั้นน้ำข้ามคำไอ้ครั้งแรกเนี่ย ผนังกั้นน้ำมันแตกนะฮะ
ครับ
มันไม่ได้ข้ามปริมาณน้ำเนี่ยมวลน้ำไม่ได้ข้าม ผนังกั้นน้ำแต่รอบนี้ข้ามสูงกว่าผนังกั้นน้ำมาประมาณสัก15 เซนเกือบ20 เซน
อืม ครับ
ก็เข้าท่วมที่กูโบเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่มูโนะเนี่ยก็ไปจุดมูโนะแล้วก็ผมก็เดินทาง รถเล็กนี่ใช้ไม่ได้นะฮะบางช่วงเนี่ยซึ่งเป็นความต่ำลาดต่ำของถนนก็ต้องใช้รถใหญ่ไปที่บูเกตตาที่อำเภอแว้ง
ครับ
ไปบูเกตตาแล้วก็กลับมาที่โกโล ก็เมื่อวานเยี่ยมพี่น้องประชาชน5 จุดนะครับ5 พื้นที่ก็รู้สึกว่าในรอบปีเนี่ยรอบนี้จะหนักมากนะครับน้ำจะปริมาณมวลน้ำมาก
ครับ
เมื่อวานเนี่ยฟังจากกรมชลประทานเนี่ย3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีมวลน้ำมีปริมาณน้ำฝนเนี่ย500 กว่ามิลลิเมตรนะฮะถือว่าเยอะมาก
ครับ
อืม
นะครับถือว่าเยอะมาก
ครับ อันนี้มัน ท่วมฤดูนี้เนี่ยท่านนิพนธ์ว่ามันผิดปกติใช่ไหมครับทางใต้เรามันต้องไม่มีน้ำแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือปกติเนี่ยคนปากใต้เนี่ยบอกว่า ถ้าหลังตรุษจีนไปแล้วจะไม่มีแล้วฝนนะฮะคลื่นลมในทะเล
ครับ
ค่ะ
ก็สงบแล้วชาวประมงเนี่ยเขาจะถือกันว่าหลังตรุษจีนเนี่ยก็จะออกประมงกันได้แล้วหลังจากที่เว้น
อืม
ว่างเว้นมา3 เดือนคือช่วงตั้งแต่เดือน เดือนพฤศจิกาชาวประมงฤดูมรสุมมาทางภาคใต้ นะครับเขาก็จะหยุด ทำการประมงจนกว่าทะเล จะเรียกว่าพ้นฤดูมรสุม ซึ่งปกติก็จะถือว่าตรุษจีนทุกปีเนี่ยทางนี้ก็ถือว่าหมดแล้วมรสุมเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นปีนี้แปลกมากนะปีนี้แปลกมากก็ต้องเรียนว่าสภาพอากาศเนี่ยสภาพภูมิอากาศอาจจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าปีต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้ว ชายฝั่งทะเลล่ะครับท่านครับเห็นตั้งแต่หัวไทรละโนดขึ้นไปปัตตาน
ใช่ฮะ การกัดเซาะก็มากมากผิดปกติเพราะมรสุมรอบนี้เนี่ยขึ้นมาจากด้านใต้
ี ครับ ครับ
นะครับขึ้นมาจากด้านใต้ขึ้นมาจากฝั่งออกของมาเลเซียใต้มาเลเซียขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น มันพัดขึ้นมาข้างบนก็3จังหวัดชายแดนใต้เลยโดนหนักหน่อย นะครับผมคิดว่ามาเลเซียโดนหนักกว่าเรา
ครับ
นะครับมาเลเซียเนี่ยผมคิดว่าปริมาณน้ำเนี่ยน่าจะมากกว่าของเราแต่ว่าในวันนี้ผมคิดว่า พอมาถึงวันนี้นี่ก็คงจะลงอันดามันไปแล้วล่ะฮะผมคิดว่ามรสุมเนี่ยคงจะลงอันดามันก็เหลือแต่ว่าน้ำที่ยังค้างๆอยู่ในภูเขาต่างๆจะไหลลงมาสู่อำเภอแว้งไหลลงมาสู่โกลกแล้วมาออกที่ตากใบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมคิดว่าในน้ำที่ค้างๆอยู่บนภูเขานี่แหละครับจะลงมาพื้นที่ราบในขณะนี้ผมกำลังเข้าพื้นที่จังหวัดปัตตานีครับเพราะว่าปัตตานีก็โดนเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ปัตตานีนี่โดนทั้งลมทั้งฝนกัดเซาะชายฝั่งทำไงท่านชายฝั่งตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ชายฝั่งนี่เป็นวิตกกังวลมากนะครับตั้งต้นมะพร้าวลงทะเลบ้านเรือนก็
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เสี่ยงมากแล้วตอนนี้ครับท่านเฉพาะหน้าฉุกเฉินเราจะช่วยยังไงท่าน
ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาเนี่ยโดนกันเรียกว่าชายทะเลนี้โดนมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องไปดูว่าในระยะยาวเนี่ยเราจะทำอย่างไรป้องกันอย่างไรได้บ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวประมงที่อยู่บริเวณริมชายทะเลอย่างนี้นะครับซึ่ง
ครับ
ค่อนข้างจะ มีฐานะที่ยากลำบากอยู่แล้วพอบ้านเรือนมาเจอสภาพอย่างนี้เข้าก็ยิ่งลำบากไปใหญ่ ก็คิดว่าบางพื้นที่เนี่ยทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ไปดูเรื่องเขื่อนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
กรมเจ้าท่าก็บางพื้นที่เนี่ยกรมเจ้าท่าก็ไปดูเรื่อง เขื่อนอยู่แล้วทีนี้การวางหินก็ดีการทำเขื่อนต่างๆก็ดีก็ต้องไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วยเพราะบางพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนใช้เพื่อการสันทนาการต่างๆเพื่อการท่องเที่ยวก็ไม่อยากให้มีเขื่อนมาบังทัศนวิสัยการมองเพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกันให้ได้ว่ารูปแบบของการวางเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายตลิ่งจะทำอย่างไรให้มันทั้งสองอย่างไปกันได้หนึ่งรักษาธรรมชาติ
ครับ อืม
รักษาสภาพพื้นที่ชายหาดไว้แล้วสองไม่บังทัศนวิสัยในการที่จะใช้เป็นที่พักผ่อนด้วยในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างไรที่จะทำให้ทั้งสองส่วนนี้เป็นไปได้นะครับหรือว่ากระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดเนี่ยก็จะพยายาม หารูปแบบที่ลงตัวได้ด้วยนะครับ
ครับตอนนี้ท่านนิพนธ์อยู่ปัตตานีแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ครับ
ผมกำลังจะถึงที่หมายแล้วครับกำลังจะถึงที่หมายนะฮะ
ฝนยังตกไหมท่านตอนนี้ฝนยังตกไหม
กำลังเดินทาง ตอนนี้หยุดแล้วนะครับวันนี้ผมเข้าใจว่าดูท้องฟ้าแล้วเนี่ยก็ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนไว้ว่าถึงวันนี้นะครับแต่ว่าในขณะนี้เนี่ย ผมดูสภาพอากาศแล้ว ผมคิดว่าฟ้าเปิดแล้วพูดภาษาชาวบ้านก็คือฟ้าเปิดแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าดู ความกดอากาศอะไรก็ลงทะเลลงฝั่งอันดามันไปแล้วในขณะนี้ครับ
ครับสองข้างทางที่ท่านผ่านไปน้ำเยอะไหมท่านหรือว่ายังไง
น้ำเป็นช่วงนะครับน้ำเป็นช่วงในพื้นที่สงขลาก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่น้ำที่สงขลาเนี่ยบังเอิญว่าหลายพื้นที่อยู่ใกล้กับทะเลทั้งทะเลสาบทั้งทะเลอ่าวไทยน้ำที่มาจากเขาน้ำค้างมาลงผ่านอำเภอนาทวี ส่วนมากก็เทศบาลนาทวีนั่นแหละครับก่อนไหลลงที่จะอ่าวไทย
ครับ
ช่วงอำเภอจะนะอะไรเนี่ยก็อาจจะนาทวีอาจจะโดนกระทบบ้างที่สงขลาหรือว่าสะบ้าย้อยจุดที่เราเรียกว่าท่วมซ้ำซากก็มีอยู่หนึ่งหมู่บ้านนะครับที่ชาวบ้าน เวลามีฝนมามีน้ำมาก็จะโดนก่อนทุกครั้งที่อำเภอสะบ้าย้อย
ครับ
7-8 ครัวเรือนซึ่งก็ทางจังหวัดก็ไปดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วเพราะรู้ว่าที่นั่นคือที่ที่เสี่ยงภัยที่สุดก็กำลังจะให้กรมชลประทานได้หารือกันหลายรอบแล้วกรมชลประทานจะมาศึกษาออกแบบว่าจะแก้ปัญหาที่สะบ้าย้อยกันอย่างไรส่วนที่อื่นก็สภาพที่อื่นสงขลาไม่หนักเท่ากับ3จังหวัดนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนราธิวาสครับ
อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะก็เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวท่านนิพนธ์เข้าพื้นที่เดี๋ยวคงได้ติดตามข้อมูลจากท่านนิพนธ์อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ